จากกรณีครูผู้หญิงที่โรงเรียนสยามกลการ 3 สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 ตั้งอยู่ที่บ้านโนนม่วงหวาน ตำบลคำล้อ อำเภอไชยวาน มีคนสติไม่ดีถอดเสื้อผ้าเข้าไปภายในโรงเรียน และมีวัยรุ่นใช้ป่าหลังโรงเรียนเสพยาบ้ากันทำให้ครูอาจารย์นะคะ ต่างพากันหวาดกลัว เนื่องจากครูส่วนมากนะคะเป็นผู้หญิงโดยทันทีที่ได้รับแจ้ง ทางพันตำรวจเอกวิชาญสุธรรมแปง ผู้กำกับสภ.ไชยวานได้นำกำลังเข้าตรวจสอบ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับคณะครูที่โรงเรียนดังกล่าว และรับปากจะดำเนินการให้เร็วที่สุดค่ะ ล่าสุดนะคะ วันนี้หลังจากที่ทางตำรวจสืบทราบ ว่าวัยรุ่นที่ใช้ป่าหลังโรงเรียนเป็นสถานที่เสพยา เป็นกลุ่มชาวบ้านโนนม่วงหวาน พันตำรวจเอกวิชาญสุธรรมแปนผู้กำกับสภ.ไชยวานจึงได้สั่งการให้ตำรวจชุดสืบสวนสภ.ไชยวานเข้าทำการจับกุมพร้อมของกลางดำเนินคดีในข้อหาเสพและครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งหรือยาบ้าจำนวน 3 รายค่ะ และข้อหาเสพยาบ้าอีก 1 ราย โดยกลุ่มวัยรุ่นนะคะยอมรับว่าเคยเข้าไปเสพยาบ้าในป่าด้านหลังโรงเรียนจริง จึงได้ควบคุมตัวส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี ส่วนคนสติไม่ดีที่เคยเข้าโรงเรียนตำรวจได้ควบคุมตัวส่งไปบำบัดรักษาแล้วค่ะ โดยครูที่โรงเรียนแห่งนี้ต่างพากันดีใจเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันค่ะนายประสิทธิ์ชัยวงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขต 3 พร้อมคณะผู้บริหารโรงเรียนในกลุ่มตำบลคำล้ออำเภอไชยวานได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจคณะครูโรงเรียนสยามกลการ 3 ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นอกจากนี้ประชาชนที่ทราบข่าวว่าโรงเรียนแห่งนี้ที่อยู่ห่างไกลความเจริญ ได้บริจาคเสื้อผ้าอุปกรณ์การเรียนต่างๆ ผ่านทางเพจตำรวจสภ.ไชยวานเพื่อนำมามอบให้แก่เด็กๆที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ